สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel A R M My Story นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวรถเวฟ 110i นะครับสายคลีนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของรถนะครับ ว่าคันนี้นะครับแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ขอไล่ข้างบนก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นของแต่งอะไรครับ
ปั๊มตู้ปลาของอิตาลีครับ
ปั๊มตู้ปลานะครับ แถม ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งชุดเลยครับ
ทั้งชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
750 บาทครับ
ทั้งชุดนี้ราคา 750 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้คือ
อุดปลายแฮนด์นะครับ
อุดปลายแฮนด์นะครับ ราคาครับผม
250 ครับ
อันนี้ก็เป็นราคา 250 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านล่างนะครับ อันนี้สายถักนะครับ
อ๋อของกิ๊กก๊อกครับ แถวตามร้านแต่งทั่วไปครับ
ครับ เส้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
290 บาทครับ
290 บาทนะครับ แล้วก็เป็นแบมโบ
ปั๊มแมมโบ้ปั๊มเมาส์ครับ
ครับ
ราคา 1,400 บาทนะครับ
1,400 บาท
1,400 บาทครับ
ครับผม
แล้วก็จานเบรกไม่รู้ของอะไรครับ หยิบได้ในร้านแต่งครับ
ในร้านแต่งนะครับผม
ราคา 500 บาทครับ
ครับผม แล้วก็วงล้อนะครับ
วงล้อของซูเปอร์แด็กนะครับ
ซูเปอร์แดก
รางน้ำ
ครับผม ต่อไปนะครับ
เป็น ฝาครอบวาล์วนะครับ
ฝาครอบวาล์วนะครับผม ครับผม
ราคา 550 บาท
ราคา 550 บาทนะครับ แล้วก็
เป็นขาเบรกงานไดสีนะครับ
ขาเบรกงานไร้สีนะครับ ที่แปลกตานะครับ สี แข้งนะครับ ตัวแข้ง
ตัวแข้งสึก เป็นงานยิงทรายนะครับ
เป็นงานยิงทรายนะครับผม
ทำมาประมาณ 800-900 บาทครับ
เอาเครื่องเดิมไปทำใช่ไหมครับ
เอาเครื่องเดิมไปทำด้วยครับ
เอาเครื่องเดิมไปทำนะครับ 800 บาทนะครับผม
ครับ
แล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็น ขาตั้งคู่นะครับ
ขาตั้งคู่แบบ เลสนะครับ ราคา 550 บาท
ขาตั้งคู่แบบเลสนะครับ ราคา 550 บาทนะครับผม โอเคครับ
นี่ก็เป็น
แล้วก็
ท่อเดิมเดินคอนะครับ
ท่อเดิมเดินคอนะครับ เดินคอ เลสใช่ไหมครับ
เดินคอเลส28 มิลนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงตอนท้ายคลิปนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตทองนะครับ ไล่ เครื่องแข็งนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตสีเงินนะครับ ใส่บนชุดสีนะครับผม แล้วก็ชุดสีนี้ชุดสีเดิมไหมครับ หรือว่าชุดสี
ชุดสีแต่งครับ
แต่งนะครับ
ดาวมา 2,800 นะครับ
ชุดนี้ก็ราคา 2,800
2,850 บาทครับ
2,850 บาทนะครับ แล้วก็โช้คนะครับผมเป็นของ YSS นะครับ
ของ YS ซื้อมา 3,250 บาทครับ
ซื้อมา 3,250 บาทนะครับ ก็เป็น
มือลิงนะครับของงานหนุ่ย
มือลิง
250 บาทครับ
250 บาทนะครับ
แล้วก็เป็นฝาดำนะครับ
ฝาดำนะครับผมโอเคเดี๋ยว
ดำเจาะ
ดำเจาะนะครับ
350 บาท แล้วก็มีบูทหลังนะครับ เป็นเลส
บูทหลังก็แต่งนะครับ นี่นะครับบูทหลัง โอเคครับ อันนี้ก็เป็นไม่ใช่ของเดิม
ไม่ใช่ของเดิมครับของ
ไม่ใช่ของเดิมนะครับ
เว็บ125ครับ
เว็บ125
125ประวานนะครับ
ครับผม
เอามาแปลงใส่110นะครับ
เอามาแปลงใส่110นะครับผมแล้วก็
มีไล่น็อตเลสนะกันนะครับ แล้วก็มีอุดน้ำมันนะครับ อุดบังโซ่นะครับ เป็นเลส
ครับ แล้วก็ขาตั้งเดี่ยว
ขาตั้งเดี่ยวนะครับ ซื้อมาประมาณ450 บาทนะครับ
450 บาทนะครับ
มีขาเกียร์ของหนุ่ยครับ
ขาเกียร์นะครับผม
900 บาทนะครับ
ขาเกียร์900 บาทนะครับ แล้วก็ไฟแต่งนะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูนะครับ
ครับ step ที่หนึ่งแบบสว่างจ้าเลยนะครับ แบบไฟอ่อนนะครับเนี่ย
ครับผม
ไฟกระพริบครับ
มี3 step นะครับ แล้วก็ไฟหรี่นี้เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ครับ
เปิดไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใต้เบาะกันนะครับ ว่าใต้เบาะคันนี้มีอะไรครับผม โอเคครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครับผม
อ๋อไฮดรอลิกเปิดเบาะนะครับ
ตัวนี้แต่งไฮดรอลิกด้วยนะครับผม
ครับ ซื้อมาประมาณ120 บาทครับ
120 บาทนะครับ
อันนี้แบบปิดปั๊มติ๊กนะครับ
ปิดปั๊มติ๊กทำเอาเองนะครับผม
ทำเอาเอง นี่ครับฝาน้ำมันคาร์บอนแท้นะครับ ซื้อมา400ครับ
ฝาน้ำมันนะครับ แล้วก็
แล้วก็ปิดไฟท้ายนะครับ
ปิดไฟท้าย
ทำเองอย่างเงี้ยครับ
ทำเองนะครับผมลายเคปล่านะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็เป็นเบาะนะครับ
เป็นเบาะเอกนะครับ
ต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้ นี่นะครับ เอกนาทองนะครับผม
ฟังเสียงท่อไว้
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ รถคันนี้นะครับก็ทำเครื่องมาด้วยนะครับ เป็น เดินหอบด้วยนะ
เดินหอบรถสเต็ปลูก54ครับ
สเต็ปลูก54นะครับ เคยบิดสูงสุดได้เท่าไหร่ครับผม
140ครับ
140นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการหารถมารีวิวต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาด้วย เวฟ 110i คันนี้นะครับ สวัสดีครับ